สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะ เท่ๆคูลๆนะคะคันนี้มีคู่แล้วแล้วมีกันและกันแล้วนะคะ ไปสุพรรณบ้านฉันนี่เองนะคะ น้องเป็น2เพลานะ อันนี้คันน่าจะไม่ค่อยได้เห็นที่ไปสุพรรณเนาะเพราะเขาจะเป็นคันหน้าญี่ปุ่นนะคะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในตัวพวก3910นะคะ4630 4130อ้อแล้วก็มีก่อนหน้านั้นที่ไปโคราชนะคะ ที่จะเป็น 7610 ที่เป็นคันญี่ปุ่นเช่นเดียวกัน และแต่เขาพิเศษเลย6610นะคะ นี่ดูไกลๆเหมือนทำสีแต่คือเขาสีเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือปั๊มเฮดนะคะไอดีโตอย่างที่เราเห็นแล้วเสื้อลายนะคะ พิเศษเข้าไปอีก เกียร์กลางนะคะ นี่เรียกว่าพิมพ์นิยมเลยนะคะพระคุณแผนเลยว่าได้นะคะ มีพร้อมไปแท่นแบตมีแบตเตอรี่พร้อมนะคะ นี่คือสีเดิมๆมีแน่นอนอย่างกระทะนี่คือกระทะเดิมนะคะโอ้ลืมบอกไปไกลๆนิดนึงยางก็เป็นยางเดิมของเขานะคะ และแน่นอนด้านหลัง ไซส์นี้นะคะ 13.6 38 นี้ก็เป็นยางเดิมของเขานะคะ มีเพิ่มเติมลงคือเก็บสีกระทะให้ลูกค้าเพิ่มเวทของช.ด่านช้างกรุ๊ปเข้าไปนะคะ2ก้อนและทำเป็นสีฟ้าตัวหนังสือสีขาวทำไปคล้ายๆกับตัวรถเลย ส่วนด้านหลังพิเศษไปนี่แขนปรับเป็นแบบรุ่นใหม่ไปเลยนะคะ แล้วเขาก็เพิ่มตัวกระบอกช่วยยกนะเพราะคันนี้ไม่มีมา เดินไฟพร้อมอะไรพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมไปโกยเงินโกยทองที่สุพรรณเรานี่เองนะคะ และพิเศษเข้าไปอีกลูกค้าบอกว่า หล่อแบบนี้ขอป้องกันเครื่องนิดนึงแฝงกองเปียกเข้าไปด้วยนะคะ เป็นเกียร์กลาง ที่ดูไกลๆดูมาอย่างนี้เลยคือเหมือนทำสีเข้าไปเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าคือเดิมๆนะคะ เป็นเดิมๆที่หล่อคลาสสิกอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องดีกว่านะคะ ว่ากำลังจะไปรับทรัพย์รับเงินรับทองที่สุพรรณบ้านฉันเนี่ย คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแบบนี้หล่อขนาดไหนนี่ลืมบอกก่อนที่จะไปฟังเสียงกระจังหน้าช้างแบบนี้เพราะว่าพร้อมไปกับใบมีดด้านหน้า7 ฟุตเลยนะคะ ตัวจริงที่นี่ทีเดียวฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า พร้อมค่ะ ไปสุพรรณบุรีบ้านฉันนะคะเดิมๆที่ดูไกลๆหล่อมากนี่เสียงก็นิ่งกริบนิ่งกริบนะคะ เราไปดู step ก่อนนะคะบอกเลยนะคะคำว่าตามสภาพนะคือเราเก็บรั่วซึมให้เราเช็คระบบให้และแน่นอนพอติดตั้งใบมีดนะคะเขาก็จะมีการ test ระบบให้นะคะ ทั้งไฮดรอลิก ด้านหน้านะคะ โอ้เขาจะโชว์สองเพลาด้วยนิดนึง คือสองเพลาต้องเรียกว่าเขาก็ต้อง test ให้ทั้งหมดนะคะ เรียกว่าเป็นตามสภาพที่พร้อมใช้งาน แต่พออย่างที่บอกว่าติดตั้งใบมีดเขาก็จะมีการทดลองให้ก่อนนะคะระบบไฟก็เช่นเดียวกันนะคะ นี่อันนี้ทำแยกออกมาให้ด้วยนะคะ ด้านในได้ไหม เปิดอ๋อนี่ติดตั้งแล้วนะคะเป็น2ระบบอ๋อเดี๋ยวลอดใต้ท้องช้างค่ะ เรียกว่าไปแย่งระบบให้ด้วยเลยนะคะซึ่งกระจังหน้าของตัวไฟตานี่มีมาเลยโอ้ยยังไงต้องขอให้กล้องกลางวันเหมือนเสียงแต่นะคะอ่ะเร่งเครื่องนิดนึง ไม่เลยขอเพิ่มคันเร่งเท้าไปด้วยนะคะ มันแค่จริงๆอ่ะดูไฟกันต่อก่อนที่จะไปดูระบบต่อนะคะรั่วซึมนะคะมีการเก็บระบบให้แล้วก็อย่างที่บอกนะคะมีการทดลองเช็คทั้งหมดนะคะยางไฮดรอลิกนะคะก็คือมีการลองเช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้เราไม่ได้จะโชว์ในคลิปนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีผ่านต่อไป PTO ใช้งานได้รัดเรอรังการเนื่องจากลูกค้ามีติดตั้งกระบอกช่วยยกคำว่าติดตั้งกระบอกช่วยยกนะคะมันจะมีการขึ้นลงที่ช้านิดนึงนะคะและพอดีว่าเป็นรอยแบบนี้ไม่ได้มีตัวถ่วงก็เลยไม่ได้โชว์เข้าไปในคลิปแต่ถ้าใครอยากเห็นนะคะตามไปได้นะคะสุพรรณบ้านเรานี่เองคันนี้นะคะส่วนคันอื่นนะคะมานี่เลยช.ด่านช้างนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียวอย่างกองเปียกนี่ค่ะลูกค้าก็แปลงไปนะ วนสเต็ปไปนิดนึงโชว์ความหล่อความเก่านะคะของ6610ทรงเพาแบบนี้ เป็นยังไงล่ะไม่ใช่โชว์แค่เสียงเครื่องพอเราโชว์สเต็ปในการ ขับเคลื่อนกันเลยดีกว่าค่ะ เดินหน้าแล้วเดี๋ยวก็จะมีจริงๆเขาจะต้องมีการลองเบรกลองพวกคานให้ด้วยนะคะลองถอยหลังทั้งหมดนะคะ เกียร์นะคะก็จะมีการทดลองทั้งหมดให้นะคะเรียกว่า test ระบบทั้งหมดนั่นเองนะคะ พร้อมที่จะไปรับใช้แม้มีแค่ว่าอ้ออีกนิดนึงลืมบอกไปว่าหลังคามีเก็บสีให้ด้วยที่เขาก็เลยดูหล่อเฟี้ยวเป็นพิเศษ รถจังเลย นี่คือพี่ช่างเขาปลานี่โอ้มีติดรถนิดนึงเขาปลานี้นะคะไม่งั้นวิ่งตามไม่ทัน รอแป๊บรอแป๊บโอ้โห พอขับได้ไวคือไวมาก เสียงเครื่องเพราะว่าหวานแบบนี้นะคะคือคลาสสิกกันเลยทีเดียวแล้วเป็น6610ปั๊ม HID โตเกียร์กลางนะคะ พิมพ์นิยมของบ้านเราเลย ดูแลง่ายรักษาง่ายแล้วก็หล่อมาก ตัวจริงที่นี่ทีเดียวครับ พอไปไวปุ๊บนี่ครับ เบรกดีอะไรดี เรียบร้อยเดี๋ยวพาน้องขึ้นไปด้านบนได้นะคะเพื่อจะรอเจ้าของมา อยากให้มาหากันจริงนะคะเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น อยู่ทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ช.ด่านช้าง กรุ๊ปครับผม ไงบ้างคะนี่บอกเลยนะคะ คือแค่ว่าเป็นเรียกว่าเขาเป็นสองเพลาเหมือนกันนะคะคานก็จะไม่ใช่เป็นคาราโลเท่านั้นเองแต่นอกนั้นก็คือเหมือนทุกอย่างกันหมดนะคะของ10นะคะโรเตอร์โรใจปั๊ม HID โตเกียร์กลางแบบใช้ไรมากนะคะพร้อมที่จะไปโกยเงินโกยทองแล้วเป็นตามสภาพที่หล่อมากเรียกว่าหล่อมาก พร้อมไปรับทรัพย์แล้วยังไงต้องขอบคุณลูกค้านะคะ จากสุพรรณบุรีมากๆอีกนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่เสียสละเวลามาแล้วก็รอรับน้องคนหล่อ 6610 คันนี้ไปช่วยเกยเงินเกยทองนะคะ ส่วนลูกค้าท่านอื่นก็อยากสอบถามเพิ่มเติมนี้เลยกิ้งก้างมาได้นะคะ 0639264156 นะคะ แต่บอกว่าถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมจะแนะนำเป็น Facebook นะคะขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ป Facebook Fanpage นะคะ ส่วนเพจอะไรนะคะ เผื่อว่าเราบอกว่าอยากซื้ออะไรด้วยอย่างเงี้ยเวลาเราจะ service ยังไง สามารถสอบถามได้นะคะ เป็นช.ด่านช้างอะไรรถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะ ส่วนเบอร์น้องฝ่ายอะไรก็จะเป็น 092 664 4964 ย้ำนะคะ 092 664 4964 และพวกเรานะคะ เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่ย้ำบอกว่านี่เป็นสุพรรณบ้านฉันเพราะเราช.ด่านช้างอยู่สุพรรณบุรีค่ะ และอยู่อำเภอด่านช้างนะคะ อยากให้มาหาทางนั้น ถ้ายังไม่สะดวกมาเงาเงาเบื่อ TikTok เรามีนะคะ IG เราก็มีนะ อีกนิดก่อนจะไป ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ฝาก 6610 คันไม่ใช่คันนะคะ6610 2เพาคันนี้นะคะ เกียร์กลางประเภทดิโตเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งในดวงใจอีกหนึ่งคันนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าและขอบคุณ FC ทุกท่าน และผู้ชมทุกคนที่เข้ามานะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ มาช.ด่านช้างแล้วนะคะ หิวข้าวนะคะ แนะนำมาไร่ชมอินนะคะ อย่างเมนูที่เห็นด้านหน้าเลย หมูกรอบค่ะ ต้องมาลองนะคะ เจอกันได้นะคะ ไร่ชมอินนะคะ หยุดแค่วันพุธเท่านั้นแหละค่ะ